ดาบฟ้าฟื้นขุนแผน เป็นหนึ่งในสามที่เรียกได้ว่าเป็นของดีประจำตัวของขุนแผน การทำอาวุธชิ้นนี้เรียกได้ว่ามีความยากมาก เนื่องจากมีข้อแม้ในการสร้างค่อนข้างที่จะทำได้ยากและอันตราย เพราะต้องใช้คัมภีร์มหาศาสตราคมดาบฟ้าฟื้น ซึ่งภายในคัมภีร์นั้นได้ระบุถึงการนำโลหะร้อยแปดชนิดมารวมกันภายในตัวดาบเล่มเดียว อันได้แก่เหล็กยอดพระเจดีย์มหาธาตุ เหล็กขนันผีพายตายทั้งกลม ตะปูต่อฝาโลงจากเจ็ดป่าช้า เหล็กที่เกิดการชำรุดจากอาวุธที่พังในการศึก เหล็กแทงคอวัว เหล็กเบญจพรรณกันละเม็ด เหล็กหล่อบ่อพระแสง เหล็กที่ใช้สำหรับตึงโลงศพปั้มลมสลักเพชร หอกสำริดพระแสงหัก เหล็กสลักประตู เหล็กไหล เหล็กกำแพง เหล็กน้ำพี ธาตุเงิน ธาตุทอง ธาตุทองแดง ผงถ่าน ผงตะไบเหล็กเป็นต้น จากนั้นต้องตั้งพื้นที่ในการทำพิธี ล้อมรอบด้วยราชฉัตรธงสี่มุม คาดด้วยผ้าขาว พร้อมลงยันต์อักขระหน้าหลัง และเครื่องเซ่นสังเวยสำหรับเทพยดาและครูอาจารย์ทั้งหลาย เป็นมัชฌมังสาหารหกอย่าง ขนมแห้ง และผลไม้เก้าอย่าง เทียนเงิน เทียนทองหนึ่งคู่ ส่วนวันในการทำพิธีต้องเป็นวันเสาร์ขึ้นสิบห้าค่ำ จากนั้นจึงเริ่มหลอมดาบด้วยเหล็กต่างๆที่ได้นำมา และเริ่มด้วยการสวดพระคาถาบารมีพระพุทธเจ้า เป็นจำนวนร้อยแปดครั้งในระหว่างหลอมดาบ พระคาถาพุทธนิมิตลงถมเป็นจำนวนเก้ารอบ นิมิตตังลงถมอีกเป็นจำนวนเก้ารอบ คาถาพรหมสีหน้าลงถมอีกเป็นจำนวนเก้ารอบ คาถามงกุฎพระพุทธเจ้าลงถมอีกเป็นจำนวนเก้ารอบ อรหันต์แปดทิศเป็นจำนวนเก้ารอบ คาถาผุดผิดผัดปฏิเสวามิเป็นจำนวนเก้ารอบ ในด้ามดาบจะมีการบรรจุยามุกร้อยแปดอย่าง ลงด้วยคาถามหาโสรสมงคลเป็นจำนวนเก้ารอบ คาถาหัวใจพระธรรมเจ็ดคัมภีร์เป็นจำนวนเก้ารอบ คาถาพรหมสีหน้าเป็นจำนวนเก้ารอบ คาถาพุทธนิมิตเป็นจำนวนเก้ารอบ คาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์เป็นจำนวนเก้ารอบ คาถาอรหันต์แปดทิศเป็นจำนวนเก้ารอบ คาถาบารมีสามสิบทัศเป็นจำนวนเก้ารอบ หัวใจสนธิเป็นจำนวนเก้ารอบ คาถาพระกรณีเป็นจำนวนเก้ารอบ ลักษณะของดาบฟ้าฟื้น ดาบฟ้าฟื้นมีความยาวดาบที่สั้น คล้ายกับมีดหมอเล่มใหญ่เสียมากกว่า แต่ประกอบอบอวลไปด้วยกลิ่นของไออวะมงคลต่างๆ ไม่เหมาะที่จะนำมาใช้ในการรบ และยังเป็นดาบที่เกิดจากการรวมของโลหะหลายชนิด มีความแข็งคมที่เปราะง่าย เหมาะที่จะเอาไปเป็นดาบคู่บารมีเสียมากกว่าในการขับไล่ภูตผีปีศาจหรือเรียกพายเสียเอง เท่ากับว่าสรรพคุณของดาบฟ้าฟื้นนี้ไว้ข่มขู่ศัตรูและปราบผี เรียกได้ว่ายอดศาสตราวุธชิ้นนี้ทำให้ใครหลายๆคนอยากมีไว้ในครอบครอง การได้ดาบฟ้าฟื้นมานั้น นับว่าเป็นเรื่องยากมาก เพราะต้องนำเหล็กรวมทั้งโลหะอื่นที่ล้วนแต่เป็นของหายาก แล้วจากนั้นจึงนำมาหลอมรวมกัน ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ยุ่งยากซับซ้อนพอสมควร และต้องอาศัยความรู้ความสามารถมากเช่นกัน เมื่อได้อาวุธชิ้นนี้มาแล้ว ขุนแผนได้นำไปใช้ในการลักพาตัววันทองจากบ้านขุนช้างเป็นอันดับแรก รวมไปถึงการนำวันทองนี้ไปในป่า ใช้ในการสู้รบกับขุนช้างที่มาตามนางวันทอง และยังใช้ตอนสู้รบกับกองทหารที่ตามจับตัวขุนแผน และในที่สุดขุนแผนก็ได้เข้ามอบตัวกับพระพิจิตรและยอมรับโทษ ในขณะที่ได้นำดาบฟ้าฟื้นไว้ในต้นไทร และเมื่อขุนแผนชนะความขุนช้าง จึงทูลขอนางราวทอง ทำให้พระพันวษาโกรธสั่งให้จองจำ จนเมื่อครั้งที่ต้องไปรบศึกที่เชียงใหม่ ขุนแผนจึงกลับมาเอาดาบฟ้าฟื้นอีกครั้ง แต่ก็ไม่ได้ใช้ดาบฟ้าฟื้นในการรบ เมื่อเสร็จศึกครั้งนี้ ขุนแผนได้มอบดาบฟ้าฟื้นไว้กับจมื่นไวย แต่เมื่อจมื่นไวยถูกนางสร้อยฟ้าทำเสน่ห์ ขุนแผนมาเตือนก็ถูกจมื่นไวยต่อว่า และลำเลิกบุญคุณที่ช่วยให้ได้ออกจากคุก ขุนแผนโกรธจึงทวงดาบฟ้าฟื้น และดาบฟ้าฟื้นมามีบทบาทอีกครั้งคือ ตอนที่ขุนแผนได้มอบให้ชุมพล ให้สังหารจระเข้เถนขวาด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเล่าดาบฟ้าฟื้นในวันนี้ หากท่านผู้ชมท่านไหนชอบ ก็อย่าลืมที่จะกด ซับสไคร้ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน พร้อมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเผยแผ่เรื่องเล่าสืบต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ